สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชมวันนี้นะครับเป็นรถกระบะสี่ประตูนะครับ Isuzu D-Max นะครับ รถปี สองพันสี่ เครื่อง สองจุดห้า เกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับ ระบบไฟฟ้า หน้าเดิมหลังเดิมนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถอยู่แถวลาดกระบังร่มเกล้านะครับ ถ้าใครสนใจโทรเจรจาสอบถามกับเจ้าของเลยนะครับ และถ้าชอบจริงๆ อยากได้จริงๆ ก็ไปทดลองขับเจรจาต่อรองกันดูนะครับ ดูเอกสารดูพาเพื่อนไปเช็คให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ก็สวยครับ ลองชมดูก่อนได้เลย ใครสนใจหาเอาไว้ใช้งานนะครับ ขึ้นลงสะดวกสบาย เอาไปใช้ในครัวเรือนได้สบายแน่นอนนะครับ ขายเงินสดนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยงามพร้อมใช้ครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบหาอยู่ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ภายในก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดมากนะครับ ประมาณนี้เลย ลองชมดูนะครับ รถยังสวยอยู่ครับ เดิมๆ ประมาณนี้นะครับ ไม่มีชนหนักมาแต่อย่างใด เป็นเครื่องฝาทอง Isuzu ตัวนี้ ทนครับ หายห่วงได้เลย ถ้าใครอยู่สายกระบะรู้ได้เลยครับว่า Isuzu ของเขาอึดทนถึกอยู่แล้วครับ ก็ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านมากครับ ที่ช่วยกดติดตามแล้วก็เข้ามารับชมนะครับ หวังว่าช่องนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องได้ ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครสนใจจริงๆ เน้นให้อ่านรายละเอียดก่อนนะครับ ดูเบอร์โทร